ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ วันนี้นะเริ่มดีวันนี้ครับเอาละครับผมวันนี้จะมาส่งมอบรถ mg ใหม่ ห้าพัน กิโล โอ้โห มา mg ป้ายแดงมาเรียบร้อยนะ เอ็ม จี ห้า ตัวใหม่ล่าสุดครับ วันนี้มาพบกับเจ้าของรถครับผม สวัสดีครับ ฮัลโหล อ่า มิสเตอร์
Okay.
เบนทัมฟูมุมมวย อ่า
Okay.
เป็นบอกเลยว่าเป็นชาวแคเมรูนนะครับ อ่า แคเมรูนนะ เป็นอาจารย์สอนเนาะ
ใช่
อาจารย์สอนนะวันนี้อาจารย์สอนมาภาษาอังกฤษนะครับ จากแคเมรูนนะ มาซื้อรถคันนี้ไม่ได้ซื้อสดนะครับ ซื้อเงินผ่อนก็ซื้อได้เหมือนกันนะ เป็นไงบ้างทำผ่านได้ง่ายเลยทีเดียวนะ สวัสดีครับพี่จิ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่านะครับอันนี้พี่จิ๋วก็บอกแล้ววันนี้ออกรถมากี่คันแล้วพี่ที่นี่ครับ
คันที่สองค่ะ
คันที่สองมาซื้อกับแบงค์สองคันเลยนะนะครับสองปีแล้วยังไม่มี baby อ่าแต่ปีนี้มานะครับมี baby มาด้วยนะครับอ่าฮัลโหล
Maybe Angel.
baby มาด้วยนะโอ้นะครับวันที่สองแล้วนะวันนี้ อ่านะครับแล้วบอกอ่าถามว่าบริการที่นี่เป็นไงบ้างครับ
Okay.
How is service here?
โอเค
Uh,
Service here is good or not?
service
oh no, the service is excellent. It's great. I love your services because uh, you respect time and uh, I'm very happy.
อ่า happy ก็คือ
Yeah, thank you.
ก็คือบอกที่นี่ก็มีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็แปลว่าทำงานได้เร็วดีค่ะเดินเอกสารเดินเรื่องทุกอย่างเร็วค่ะ
ครับ ได้ราบรื่นนะครับ
ค่ะ
ก็คืออ่าลูกค้าบอกว่าออกที่นี่ก็คือ
ง่ายไม่ซับซ้อน
ไม่ซับซ้อนนะครับ ออกที่นี่ก็คือง่ายเอกสารรวดเร็วง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็ออกง่าย
ใช่
แล้วก็มีความสุขในการออกรถที่นี่นะครับ นี่คือการแปลของลูกค้านะครับผมอ่าแล้วพี่จิ๋วเป็นไงบ้างครับ แนะนำหน่อยทำไมถึงมาออกที่นี่อีกรอบนึงครับ
พนักงานดูแลดีค่ะ แล้วก็ชัดเจน แล้วก็เอ่อง่ายค่ะ ออกรถง่าย
ออกรถง่ายนะครับ
ใช่
โอเคนะครับเอาบอกแล้วการต้อนรับที่นี่ครับก็คือทั้งมิสเบนนะครับแล้วก็พี่จิ๋วเองก็บอกว่าที่นี่คือการดูแลก็ดีบริการดีนะแล้วก็บอกเลยว่าที่นี่ออกแล้วต้องมีความสุขแน่นอนเนาะนะครับก็คือเคยออกมาแล้วที่นี่ครั้งหนึ่งมากับแบงค์เนาะสองปีที่แล้ว
ใช่ รถไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ
มีปัญหาเลย ครั้งที่สองมาก็มาออกแบงค์เหมือนเดิม
ใช่
เพราะการบริการที่นี่ครับเป็นไงครับใครสนใจแบบนี้นะ อย่าลืมติดต่อผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สอง สี่ นะครับอ่า thank you มิสเตอร์เบนแล้วก็พี่จูนะครับ
Okay.
ขอบคุณครับตัวมานะครับเรียบร้อยครับ
Thank you so much.
ผมเลือกคุณภาพเลือกคุณค่า ต้องเลือกแบงค์สายออโต้นะครับรวดเร็วทันใจเงื่อนไขต้องชัดเจนนะผมวันนี้กลับสวัสดีครับ
พูดได้บ้าง